สวัสดีค่ะ ช่องเจเจสาวขานะคะ วันนี้เรา มาเก็บเชอรี่ นี่นะคะเชอรี่ เชอรี่ดอย
ไม่ได้ฉีดยา
เราพามาเก็บเชอรี่ดอยนะคะ เชอรี่อันนี้เราไม่ได้ พ่นยา เป็นเชอรี่ปลอดสารพิษนะคะ นี่นะคะนี่ หลังจากที่เราเก็บกาแฟเสร็จแล้วนะคะ
เราก็มากินเชอรี่
แล้วก็มาเก็บเชอรี่ เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงส่งไว้นะคะ พ่อหลวงเรา สวนเราจะมีกาแฟ
เชอรี่
มีเชอรี่
แมคคาเดเมีย
มีแมคคาเดเมีย
มีลองกอง
แล้วก็อะไรอีกอะโวคาโด
แต่ว่าเขาด้วยไม่โตนะคะ
แล้วก็มีมะนาว เป็นการปลูกผสมผสานนะคะ
แล้วอีกเดี๋ยวจะปลูกชา
นั่น แล้วก็จะมีชา เก็บหมดแล้วยังจ๊ะ
แล้วก็
อุ้ย นี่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 ปุ้ย นี่ อร่อยไหม ถามถาม นี่นะคะนี่นี่นี่ลูกใหญ่มากเลย
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะ
อืม อร่อยนะคะอร่อยว้า กิน กินลนดอย เก็บหมดแล้วยังจ๊ะ
หมดแล้วจ้ะ
อืม
นู่นมีหนึ่งต้นจ้ะ
ไหน ไหนต้นไหนปุ้ย
แต่มีเชอรี่ไม่มีไม่รู้จ้ะโอ้ย
นี่ไงลูกนี้ อันนี้อะไรกินไม่รู้
น่าอยากกินลูกใหญ่
นี่นะคะสวนกาแฟ
นี่นะคะเชอรี่
ตอนนี้กาแฟดอก ดอกกาแฟเริ่มออกแล้วนะคะหลังจากที่ เก็บกาแฟเสร็จแล้ว
ไม่มี
เราจะพาไปดู ดอกกาแฟสงสัยอันนี้พ่อเธอเก็บไปหมดแล้วก็ นี่นะ เราอยู่สวนกาแฟนะคะ
นี่ไงไหม
วันนี้เราพามาเก็บเชอรี่ เข้ามาในสวนแล้วก็จะหลงหน่อย
ฮะ
หลงทาง หลงป่า นี่นะคะต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่ตอนนี้ยังไม่สุกดีนะคะ จะสุกอีกทีตอนประมาณเดือนพฤษภาเอ พฤษภามิถุนานี่ สุกเก็บขายได้แล้วนะคะ นี่ ลูกใหญ่มากเลย
ทุกคน
นี่ นี่นะคะ ลูกใหญ่มาก
ไป นี่นี่นี่ ใหญ่มาก
ไหน
ปีนี้ลูกใหญ่มากเลย ปีก่อนนี่ลูกเล็กกระจิบกระ
ว้า เรามาเก็บเฉพาะลูกที่มันสุกแล้ว
อ่ะ
จะเก็บไปกินนะคะ ใครสนใจเชอรี่ก็สั่งซื้อได้เลย
ค่ะ ที่เจเจซอค่ะ
เออ
แม่ก็ add ไลน์ได้นะคะ แม่ก็ add เฟซได้ ไปตรงนี้ไม่มี
อืม
add เฟซ add ไลน์มาได้นะคะ
นี่ต้นเชอรี่ สวนเราปลูกผลไม้ผสมผสานกันไว้นะคะ
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่าง สาลี่ก็มี สาลี่เชอรี่
อืม
อร่อยไหมคะ นี่นะคะ ดอกกาแฟ ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลย นี่ดอกกาแฟโอ้ย ขนาดต้นเล็กๆยังมี เชอรี่นะ อุ้ย
อืม
ลง กินลงดอย
กินดู
นี่ ดอกกาแฟ
กินดูพิชญา
นี่โอ้ ดูใหญ่มาก
กินด้วย
อนาคตตรงนี้จะปลูกชานะคะ นี่ นี่ ฝั่งโน้นนะคะ จะปลูกชา
ข้างบนอ่ะ
แต่ว่าจะปลูกปีนี้แหละงบไม่พอนะคะ งบประมาณหมด เนื่องจากโควิดมา ต้องเก็บตาลไว้ก่อน
อืม หวาน
อุ้ย ดอกกาแฟ อืม ดูเชอรี่
หมูข้างบน
เยอะมาก ปุ้ยเนี่ย เก็บให้หน่อยสิ อ่ะ
อืม
นั่นก็ลูกหนึ่งน่ะ
มันเป็นแบบนี้นะคะกัดแล้ว
นี่ <laughs> นี่ได้ปุ้ย เราเก็บเฉพาะลูกที่มันสุกแล้วนะคะ เก็บไปกิน นี่โควิดมาเที่ยวสวนนะคะ
อันนี้ก็เชอรี่ใช่ไหม
ใช่ เออ นั่นก็เชอรี่ หรือเปล่า ไม่รู้ นี่กาแฟ กาแฟหลงมา ปุ้ย มีดอกกาแฟแล้วก็มีกาแฟ
เอา
ลูกหนึ่ง
เอา
อ่ะ นี่นะคะ นี่นี่นี่ เราเก็บได้เยอะแล้วนะคะ
อืม
มาดึงมาให้ เก็บกาแฟ เก็บเชอรี่
มาเดินจับให้
อืม มันน่าปุ้ย
ไปเก็บสิ
เสียน ไม่มี ไม่มี ดอกกาแฟมาปุ้ยถือสิ เราไปเก็บลูกนี้กัน นี่สิ นี่เราใส่กระด้งนี้เก็บ นี่สิไปเก็บ เสียดายต้องเก็บให้หมด
มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะอีป้อ
ตรงไหนวะ ไม่ลงดอย ช้อปปี้ ช้อปปี้ช้อปปี้
ไป หมดหรือยัง
อืม เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย มันเสียงขาดแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวนะ ขอไปตรงนี้ก่อน มันยังไม่ค่อยสุกเลย โอ๊ย ไหนคะ
มามาฝั่งนี้ นี่นะคะไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วค่ะ ลำบากมากค่ะตอนลงไป
ต้องขึ้น ว่าลำบากแล้ว
ตอนขึ้นก็ ตอนขึ้นก็เหนื่อยค่ะตอนลงไปก็เหนื่อยค่ะ
นี่นะคะดอกกาแฟ
ปีหน้าจะได้เป็นล้านค่ะ
ลักกี้ลงดอย
ต้นนู้นไม่มีอ่ะ
ไหน ลงไปสิลงทางนี้ก็ได้นี่
ลงไปสิเถอะ
อะไรก่อนเธอเนี่ย ต้นนู้นไม่มีเหรอ
ไม่มี
แต่พ่อต้องเก็บหมดแล้วมั้ง นี่ดอกกาแฟนะคะ
เยอะมากขนาดต้นเล็กๆต้นเล็กๆยังมีเลย
สวนกาแฟ นี่ โอ้ดอกเยอะมาก
ไป
นี่นะคะตั้งแต่นู้นนะคะภูเขา ตั้งแต่ภูเขาฟาดลูกนู้น มานี่คือสวนกาแฟหมดเลย กี่ร้อยไร่ไม่รู้นะคะ เดินไม่ทั่วนะคะ
ร้านไร่ค่ะ
นะต้นเชอรี่อยู่ไหน เรามาตามหาต้นเชอรี่กัน
นี่ไงโม
นะ ของเลือกเหรอ เชอรี่ไม่สุกดีนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง เพื่อนทางโน้นมีแล้วนะ พ่อเธออยู่ต้นนั้นหรือเปล่า
พ่อ พ่อ
ปุ้ยเธอไปดูทางโน้นดิ
ไม่
นี่ก็มีต้นหนึ่งนะปุ้ย ไม่มีอันนี้ไม่มี
พ่อ
พ่อลงไปนู่นแล้ว อันนี้ นี่เราจอดลงไปข้างล่าง ดอกหญ้า อุ้ย ไม่มีแล้ว
ไป
ไม่สุกดี นี่ต้นนี้น่าจะสุกอยู่ ต้นนู้น โอ้ย มีดอกหญ้าด้วย
ไม่มีอ่ะ
นี่ไง ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่ นี่ไง รอบที่แล้วก็มาเก็บลูกมาเก็บรอบหนึ่ง
ต้นนี้เหรอ
ใช่
อีจอเยอะมากเลยนะคะ
นี่ไง
เก็บเวอร์
มันสุกดีมันสุกแต่ว่ายังไม่สุกดี แต่ก็เก็บไปอยู่
เดี๋ยวมันก็ตก
ใช่
หื
เดี๋ยวนกมากินหมด
มาจิกกินหมด
หนู
นี่ลูกใหญ่
กระรอก แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ พ่อเธอทำอะไรปุ้ย
แต่ชิมหมดของหมดทุกต้น
จะชิม อ่ะ กินให้ดูสิ ไม่ล้างก็กินได้นะคะ
อื
อืม
มอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
แซ่บอีหลี ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือก็กินได้นะคะ
หวานค่ะ
มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะคะ
ไป
ขอจบกัน
ไลฟ์เพียงเท่านี้
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ